ครับข้าพเจ้า ศาสนาจารย์อารีย์ สว่างอารมณ์ศิษยาภิบาลคริสตจักรคริสเตียนสัมพันธ์อุดรรู้สึกว่าการอบรมวันนี้เอ่อเป็นพระพรสำหรับพี่น้องคริสเตียนในอุดรที่จะร่วมกันรับใช้ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรแกรมที่สำคัญก็คือ หนึ่งคนเราจะนำ เราจะไปประกาศอาทิตย์ละสองคน แล้วก็จะนำคนมาเชื่อพระเจ้าหนึ่งปีต่อสองคนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ผมเชื่อว่าบางทีเราอาจจะทำได้มากกว่าสองคนในหนึ่งปีฉะนั้น เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้จัดอบรมหลักการนี้ เราเชื่อว่าพี่น้องจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างจริงจัง เป็นพระพรสำหรับใน จังหวัดอุดรของเราและทั่วภาคอีสานด้วย จึงฝากไว้ด้วยพระเมตตาคุณของพระองค์ และวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ปักมาร่วม อธิบายและก็ทำสร้างความเข้าใจเพิ่มขึ้นและเราเชื่อว่าคนอีสานจะผนึกกำลังก้าวไปข้างหน้า อยากจะเห็นคริสตจักรในอีสานขยายออกไปอย่างกว้างไกล ขอบคุณพระเจ้าครับ
พี่น้องเอ๋ยคริสตจักรอีสานเฮาจนแต้มแนมบ่เห็นทางสี่อย่าง หนึ่งนำสองมาบอกทางให้เฮาเห็นบอนสีเว้านำคนเข้าสู่สวรรค์ ยี่สิบสองล้านคนว่าสั่นเป้าหมายใหญ่ทางสิไป ให้เฮามาลงขันซอยกันขับเคลื่อนเด้อพี่น้องเด้อ เราว่าเราเปิดผากัง เราว่าเราเปิดผากัง แจ้งสว่างนิรันดรเออ เออ หนึ่งน้ำสองน้ำพระพร สุยสารเจริญรุ่งไอ้หงเฮืองเอ้ยมาเด้อเออเออทาน